ทุกวันนี้สังคมฮิตเข้าฟิตเนส และมีความเชื่อว่าถ้าอยากจะกล้ามโตเล่นเวทเสร็จต้องซัดเวย์โปรตีน แล้วเวย์โปรตีนจริงๆแล้วมันทำมาจากอะไรและมันช่วยเราจริงหรือไม่เพราะเห็นหลายคนกินกันจังแต่ก็ยังไม่ล่ำแต่บางคนไม่มีตังค์ทานข้าวแกงไปวันๆแต่หุ่นดีดีวันนี้ผมอยู่กับพี่ใหญ่เจ้าของ More Fitness หรือเป็นมากกว่าฟิตเนสตั้งชื่อแบบนี้ก็เพราะพี่ใหญ่นี่เคยเป็นนักเพาะกายแล้วก็ปัจจุบันเป็นฟิตเนสกูรูชื่อดังที่เคยลองผิดลองถูกมาหมดแล้วจึงอยากสร้างฟิตเนสนี้ให้เป็นเหมือนมหาวิทยาลัยที่จะให้ความรู้สำหรับคนที่อยากหุ่นดีสุขภาพดีแบบไม่เปลืองตังค์เอา
จัดไป
คุณผู้ชมครับหลายคนมักจะมีคำถามในใจและเป็นคำถามยอดฮิตสำหรับคนที่ อยากจะมีกล้ามนะครับเราโตมาด้วยความเชื่อที่ว่าหลังจากเล่นเวทเสร็จจะต้องกินเวย์ฉะนั้นมันมีความสำคัญขนาดนั้นจริงหรือไม่ความเชื่อที่ว่าต้องกินเวย์เพื่อที่จะสร้างกล้ามจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรวันนี้ผมอยู่กับกูรูในเรื่องฟิตเนสกูรูในเรื่องของสุขภาพเขาคือพี่ใหญ่ไร้สารสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ไอดอลฟิตเนส ที่กล้ามสวยมากออกมาบอกว่าเขาหุ่นดีเพราะเขากินแค่ข้าวเดินไปตามบ้านมีก้งมีกล้วยกินกล้วยที่บ้านมีอะไรก็กินไปแค่นั้นกินอย่างสมดุลไม่รู้จักอาหารเสริมไม่รู้จักวิตามินไม่รู้จักเวย์ไม่รู้จักอะไรทั้งสิ้นจนตอนนี้คนเริ่มสงสัยแล้วว่าไอเวย์ที่เรากินมันช่วยเรามากน้อยแค่ไหนและสุดท้ายแล้วเวย์มันคืออะไรเวย์คืออะไรฮะ
ไทเทเนียม
<laughs> เวย์คือไทเทเนียมไทเทเนียมที่เป็นนักร้องเนี่ยนะเวย์อะ
จัดไปฟัง
โอ้นี่คือเว โอเคปิดปิดปิด โอ้พี่ใหญ่เดี๋ยวนี้มีมุกนะสวัสดีนะครับพี่ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ฉะนั้นวันนี้ ต้องมาคุยถึงเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้ใครก็ตามที่กำลังจะเริ่มเล่นเวท ทุกคนจะถูกฝังมาในหัวเลยว่า กล้ามจะสวยต้องเวทและเวย์สุดท้ายแล้วผมยังไม่รู้เลยว่าเวย์มันคืออะไรเวย์ที่มันคล้ายๆกับนมผงที่มันเขย่าเขย่าจริงๆแล้วเวย์ทำมาจากอะไร
เวย์จริงๆต้องเริ่มจากนมผงก่อนเราเอาเนยเนี่ยมาทำเป็นนมผงด้วยการดึงโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันในสัดส่วนที่ถูกต้องที่มนุษย์ต้องการ ที่มนุษย์มีประโยชน์กับมนุษย์เอางี้
นมผงทำมาจากเนย
เนย
คือเนยออกมาเป็นนมผง
ใช่ครับ
แล้ว
ในนมผงเนี่ย
นี่คือนมผง
ถามว่าทำไมต้องดึงอย่างนั้นเพราะว่ามนุษย์ต้องการสารอาหารแบบนี้ไม่ใช่ต้องการโปรตีนทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถูกดึงโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันในสัดส่วนที่มนุษย์ต้องการและใช้ได้จริง
อืม อืม
ที่เหลือ
ที่เหลือลงมาจากนมผง
คือ จะเหลือโปรตีนเกือบทั้งหมดส่วนใหญ่
โปรตีนเพียวๆ
เกือบเพียวเลยเหลือคาร์โบไฮเดรตกับไขมันหลุดติดไปนิดเดียว อันนี้เขาทิ้ง
ทิ้ง
เมื่อก่อนทิ้ง
ที่เขาเรียกว่าหางนมผมเข้าใจถูกไหม
ใช่ครับเขาเรียกว่าหางนม
คือนมที่เหมือนกับเขาไม่เห็นค่าอะไรแล้วเหมือนกับเป็นเศษที่เหลือของนมผงเนี่ย
ใช่ครับสมัยก่อนเขาทิ้งหมดแต่พอมายุคหนึ่งคนมาเล่นเวทคนมีการเล่นกล้ามแล้วทุกคนนึกถึงว่าเฮ้ยเมื่อเราเล่นกล้ามเราต้องการโปรตีนมากขึ้น
สร้างกล้ามเนื้อ
เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยในเมื่อไอ้นี่คุณทิ้งไปแล้วเนี่ย เอาเนี่ยมาทำเป็นโปรตีนดีกว่าปริมาณโปรตีนมันสูงมากสูงกว่านมในที่มนุษย์เรากิน ก็เลยเกิดเป็นเวย์ขึ้นมา
และพรุ่งนี้ครับประเด็นสำคัญเราจะมาสรุปกันว่าสรุปแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์ซื้อพวกอาหารเสริมก็หุ่นปังได้จริงปะ